ครับ เราวันนี้เราก็จะมาทำโจทย์กันนะครับ ก็ เราจะลองแปลโจทย์คร่าวๆกันก่อนนะครับ ก็คือจากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้สร้าง แบบจำลองทางคณิตศาสตร์อย่างง่ายนะครับ เกี่ยวกับ การจราจรนะครับ ก็เขาบอกว่าความเร็วของรถเนี่ยจะให้ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของรถเพียงเท่านั้นนะครับ ก็ที่แล้วก็ที่ ความหนาแน่นของการจราจรสูงๆเนี่ย เขาก็จะให้ ความเร็วของรถเนี่ยเป็นศูนย์เหมือนกันนะครับ ก็คือมันจะแปรผกผันกันนะครับ หน่วยที่เขาเอ่อ แบบจำลองอันนี้นะครับเขาก็ กำหนดว่าให้ใช้ได้กับ single lane นะครับ ก็คือเลนเดียว โดยที่รถเนี่ยจะไม่สามารถแซงกันได้ครับ หน่วยของหน่วยที่เขาวัดนะครับ ความเร็วก็จะมีหน่วยเป็นไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนความหนาแน่นก็จะเป็นคันต่อไมล์นะครับ ก็เราก็จะมาเริ่มดูกันเลยนะครับ ก็ช่องแรกเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของความหนาแน่นนะครับ ก็มีหน่วยเป็นคันต่อไมล์ครับ ช่องที่สองก็จะเป็นหน่วยของเป็นความเร็วช่องของความเร็วครับ มีหน่วยเป็นไมล์ต่อชั่วโมง คำถามที่เขาถามก็คือข้อแรกเนี่ยเขาให้พอตกราฟนะครับ ระหว่าง Data สองข้อมูล ข้อมูล สอง ข้อมูลนี้ครับ เมื่อเราพอตกราฟก็จะได้กราฟในลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือแกนตั้งเป็น u แกนนอนเป็น rho นะครับ จากที่เขาได้บอกนะครับ ตรงนี้ครับ เขาบอกว่า velocity of car depend only on the density นี่ครับ ความเร็วของรถขึ้นอยู่กับ เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับ ความหนาแน่นนะครับ ก็ได้กราฟในลักษณะนี้นะครับ ครับข้อต่อไปเขาให้หา สมการที่ใช้ในการประมาณค่าครับ rho ที่ rho เท่ากับ เจ็ดสิบห้า โดยสมการเนี่ย หาโดยวิธี หาโดยเป็นพหุนามลำดับที่ สาม ของ Lagrange นะครับ ตอนแรกเราก็ทำการเปรียบเทียบตัวแปรก่อนนะครับ เพราะว่าตัว rho เนี่ยเป็นตัวอักษรกรีก ซึ่งมันเขียนค่อนข้างยากนะครับ เราก็จะเปรียบเทียบตัวแปร rho เนี่ยให้เป็นตัวแปร x ก่อนนะครับ เราก็จะมาดูรูปแบบทั่วไปครับ รูปแบบทั่วไปของ Lagrange Interpolation นะครับ ก็ fn เท่ากับ sigma li คูณกับ fxi นะครับ โดยที่ li เนี่ยเท่ากับ pi ของ x ลบ xj ส่วนด้วย xi ลบ xj นะครับ โดยที่ j ไม่เท่า j เท่ากับ ศูนย์ และ i ไม่เท่ากับ j นะครับ fn ตัวนี้เนี่ยก็คือพหุนาม n เนี่ยแสดงว่าพหุนามเราเราต้องการประมาณค่า ที่พหุนามลำดับที่เท่าไหร่นะครับ ซิกมาเนี่ยครับก็คือผลรวมนะครับ ส่วนตัวพายนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ตัวพายนี้ก็คือผลคูณนะครับ ครับ จากโจทย์เนี่ยครับเขาต้องการประมาณค่า rho เท่ากับ เจ็ดสิบห้า ครับ ซึ่งประมาณโดยพหุนามลำดับที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือก สี่ จุดข้อมูลที่ทำการประมาณค่านะครับ เราก็เลือกมาครับ เลือกค่าที่ช่วงที่ครอบคลุมค่า rho นะครับ ก็จะสังเกตว่าค่า rho จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อยู่ระหว่างข้อมูลชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองครับ จากนั้นเราก็มาทำการกระจายพจน์เมื่อสักครู่นี้ครับ เอฟ สาม ก็คือพหุนามลำดับที่สามนะครับ ก็กระจายออกมาได้หน้าตาอย่างนี้ครับ หลังจากนั้นที่เรากระจายได้เงี้ยเราก็ นำค่าที่ได้จากการตาราง การเลือกจากตารางมานะครับ มาใส่ ในตัวแปรแต่ละตัวนะครับ หลังจากที่เราใส่ในตัวแปรแต่ละตัวแล้วเนี่ย เราก็ทำการกระจาย ค่าออกมาครับ เพราะว่าเราต้องการหาฟังก์ชันที่ใช้ในการประมาณค่านะครับ ครับ เราก็กระจายออกมานะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยจะได้ ค่าตามนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนตัวแปรกลับนะครับ จาก rho เป็น x x เป็น rho อะครับ เราก็จะได้ เอฟ สาม rho เท่ากับลบ ศูนย์จุดศูนย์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 สองศูนย์แปด rho กำลังสาม บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสี่สอง rho กำลังสอง ลบ ศูนย์จุดแปดสองเก้าเจ็ด rho บวก ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์แปดห้า นะครับ นี่ครับก็คือสมการที่ใช้ในการประมาณค่าความเร็วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการแทนค่า rho เท่ากับ เจ็ดสิบห้า ลงไปนะครับ เราก็จะได้ความเร็วของรถที่มีความ ที่การจราจร ที่มีความหนาแน่นเท่ากับ เจ็ดสิบห้า คันต่อไมล์ครับ เท่ากับ สิบห้าจุดเจ็ดหกแปดห้า ครับ ครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ ก็ขอ จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ